ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรี นำโดยนายวรทัศน์ รุ่งเรือง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมทั้งคณะครู บุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 29 กรกฎาคม 2563 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี และบริเวณศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังเดิม ถนนวิไลจิตร อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เวลา 7:10 น.เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรบริเวณศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังเดิม พระสงฆ์และสามเณรจำนวน 69 รูป เดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง และในกิจกรรมภาคค่ำ เวลา 18 นาฬิกา ผู้อำนวยการและคณะครู บุคลากร ได้เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีถวายเทียนพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ถนนวิไลจิตร อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี